อ้าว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  อ้าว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  ผมบอกให้พูดถึงอะไร แล้วเมื่อกี้เราทำอะไร ทำไม สอนไม่รู้จักฟังหรือไง เป็นเพราะอะไร อ่าดูนะครับอ่าดูต่อพิสูจน์ต่ออ่าหนึ่งสองสาม ยังมีเดือง มันมีเดืองที่ไหน อ่าต่อเร็วๆ อ้าวเร็ว มั่วกันจริงๆ โอ้ พวกเราเดี๋ยวก่อนผมลืมไปนะผมอาจจะลืมต้องขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจพวกเราตาบอดสีทุกคนป่ะครับ อันนี้คือเครื่องพิสูจน์ว่า สังคมเนี่ยหล่อหลอมเรามา ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก คุณจะถูกครูให้เขียนใช่ไหม ระหว่างครูสอนให้เขียนท่องจำกับระบายสีอันไหนมากกว่ากัน เขียนท่องจำระบายสีอันไหนครูสอนมากกว่ากัน ท่องจำกับเขียนกับอ่านใช่ไหมระบายสีน้อยไหม ในชีวิตจริงๆคุณก็อ่านมากกว่าไหม สิ่งนี้คุณถูกให้ท่องสองสองอะไรสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกเนี่ยมันถูกมันจมลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วจนเราจำมัน ทันทีที่เราเห็นสระเอหอหีบลอลิงสระอืององูเรา เราบอกทันทีโดยไม่ตะกิกหลวงบอกว่าเหลืองทั้งทั้งที่ในคำพูดบอกให้อะไร ให้บอกสี และนี่คือผลลัพธ์ที่เป็นคุณวันนี้ไง และทั้งทั้งที่พอเรารู้เราเราเข้าใจในบรรทัดที่หนึ่งแล้วเราพยายามจะเปลี่ยนแปลงในบรรทัดที่สองจริงไหมฮะพยายามไหม ยังเผลอผิดไหม ผิด เพราะสิ่งเหล่านี้มันตอกย้ำตอกย้ำปลูกฝังเรามานานจนเป็นเราเข้าใจไหมฮะ มันนานจนเป็นเรา จิตใต้สำนึกเรามันเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันและนี่คืออย่างที่ผมบอกทำไมคนส่วนใหญ่จึงแสวงหางานทำ ทำไมคนส่วนใหญ่จึงร่ำร้องหรือผลักไสไล่ส่งตัวเองให้ไปเป็นลูกจ้างเข้าใจยังครับ เพราะเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กว่าเรียนให้เก่งนะ ลูกจะได้มีงานดีๆทำแล้วทำไมเราจึงไม่กล้ายกมือแสดงออก เพราะเราถูกปลูกฝังอีกว่าทำไมครับ ให้ทำไมให้เดินตามผู้ใหญ่อย่าอย่าเถียงผู้ใหญ่อันนี้คือจิตสำนึกที่มันจมลงไปแล้วทำไมเราไม่กล้าที่ทำไมจะขึ้นมาท้าทายเพราะแพ้เป็น เรากลัวเป็นอะไร และนี่คือเหตุผลที่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเริ่มเรียนรู้นะครับคราวนี้มาดูครับ ด้วยด้วยการที่เราเป็นผลลัพธ์ของสังคม สังคมมันเลยจึงแบ่งออกไปนี้ครับ มีเพชรแค่ส่วนหนึ่งมีถ่านจำนวนมากเพชรส่วนหนึ่งหมายถึงอะไรครับ มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่ประสบความสำเร็จสูงสุดบนโลกใบนี้ มี สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จสูงมี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยเหลือหรือพอมีเงินมีทองใช้ ในขณะที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งพาลูกหลาน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องทำงานหนักจนตาย ผมได้คุยเรื่องนี้ในการพูด Amazing ทุกครั้งอยากให้เห็นว่านี่คือภาพของคนในสังคม เราต้องการจะเป็นส่วนไหนในสังคมเขาบอกว่าเป็นถ่านซะส่วนใหญ่คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เป็นเพชรเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนครับ ถ้าเรายังคงเข้าใจ ว่าเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วเราก็ทำตามในสิ่งที่เราถูกปลูกฝังมา ทำงานตามสเต็ปที่เราเรียนรู้มา แล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ผลลัพธ์มันจะเกิด เมื่อบั้นปลายชีวิต คนที่มีผลลัพธ์ในบั้นปลายชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บางคนยังงงเอ๊ะทำไมคนที่อยู่อยู่ที่เราเรียกว่า ล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จแล้วแก่และลำบากถึงมากมายขนาดนี้พิสูจน์ได้ครับ ที่บ้านทีวีเข้าถึงยังครับ ถึงแล้วนะช่องสามเปิดได้ไหม รับได้นะเคยดูไหมฮะช่องสามจะมีอยู่รายการหนึ่งซึ่งพิสูจน์ว่าคนแก่ แล้วลำบากนะเยอะไหม รายการอะไรครับ วงเวียนชีวิต มีทุกวันไหมครับ มีทุกวันคนแก่ที่วงเวียนชีวิตนี่มีทุกวันนะแสดงว่าคนแก่ถูกทิ้งที่ช่องสามปีละกี่คน สามร้อยหกสิบห้าคน คุณบิดไปอีกหน่อยช่องเจ็ดมีสกู๊ปชีวิต สกู๊ปชีวิตก็ถ่ายทอดคนแก่คนลำบากอีกใช่ไหม เผลอๆช่องเก้าคนค้นคนไปเจอไหม ช่องสิบเอ็ดสู้ชีวิตอีก จะเห็นว่าคนแก่ถูกทอดทิ้งเยอะไหม เอางี้พวกเราว่าคนแก่ที่ถูกทอดทิ้งในช่องสามเนี่ยเขาวางแผนไหมไหมครับว่าเมื่อบั้นปลายชีวิตจะต้องเป็นอย่างนี้เขาวางแผนหรือเปล่า เขาเป็นอย่างนี้เพราะวางแผนไว้หรือไม่ได้วางแผนครับ แล้วพวกเราวางแผนยัง งง ถ้าใครในห้องนี้ยังไม่วางแผนกรุณาจองช่องได้เลยครับ ว่าคุณอยากอยู่ช่องอะไรสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ดเลือกเอาเลย ถ้าคุณไม่วางแผนมีโอกาสแน่นอน คุณว่าจริงป่ะ คราวนี้ ที่ผมไล่มาตรงนี้ ผมบอกแล้วนะครับ มาดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือเพชร มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในโลกวันนี้หมายถึงอะไร คำว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอพูดชื่อทุกคนในโลกรู้จักนี่คือสำเร็จสูงมากๆเช่นใครครับ บิลเกตใช่ไหม พอเราบอกบิลเกตทุกคนรู้จักไหมครับ อ่ะใครรู้จักบ้าง โอ้ยดีจังเลยขอเบอร์หน่อยดิ อยากรู้จักอ่ะ ขอเบอร์หน่อยดิ ไม่มีเหรอ เนี่ยเนี่ยคือดังระดับนี้พอเอ่ยชื่อปุ๊บรู้จักหมดเลยอ่ะถ้าถ้าถ้าขอบขอบเขตในบริษัทเราถ้าเบอร์หนึ่งนี่เอ่ยชื่อแล้วรู้จักหมดนี่ใครครับ สัญชัย ใช่ไหมเอ่ยปุ๊บรู้ไหม รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนกันคุณ อยู่บริษัทนี้คุณต้องการเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่คุณกำหนด คราวนี้เราจะเป็นอย่างนี้ได้ไงเราจะเป็นอย่างนี้นะครับได้ต่อเมื่อเราต้องผ่านพรมแดนอะไรครับ เราต้องผ่านพรมแดนแห่งความล้มเหลว เราต้องทำลายกำแพงแห่งความเชื่อเดิมๆความเชื่อเดิมๆที่มันเกาะกินคุณน่ะที่มันจมลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณน่ะมันเป็นตัวบงการให้คุณมีพฤติกรรมในทุกวันนี้หรือเป็นผลลัพธ์ในทุกวันนี้จริงป่ะ ความเชื่อของคุณ คือตัวบงการคุณ จริงไหมครับให้คุณเป็นเยี่ยงนี้ในทุกวันนี้ คุณต้องทำลายกำแพงความเชื่อไม่งั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะข้ามพ้นไปได้ อันดับแรกคุณต้อง ต้องอะไรครับ กล้าที่จะล้มเหลวก่อน อย่าไปกลัวความล้มเหลวครับ เราต้องกล้าที่จะล้มเหลว เราต้องทำลายกำแพงความเชื่อของตัวเองยกตัวอย่างเช่นกำแพงความเชื่อสมัยก่อน ในอดีต ในอดีตมนุษย์เชื่อว่าโลกกลมหรือโลกแบนครับ พี่น้องครับในอดีตมนุษย์เชื่อว่าโลกกลมหรือโลกแบนครับ โลกแบน เชื่อมานานไหมครับ เชื่อมาเป็นพันปีไหมครับ เชื่อมาหลายร้อยปีไหมครับ อยู่มาวันหนึ่งใครครับ ใครค้นพบว่าโลกกลม มีมีใครบอกอริสโตเติล โคลัมบัสค้นพบว่าโลกกลมตั้งแต่นั้นตั้งแต่นั้นมากำแพงแห่งความเชื่อว่าโลกแบนก็ถูกทำไมลง ทำลายลงแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่กำแพงแห่งความเชื่อถูกทำลาย โลกก็เจริญขึ้นไหมมีการค้าขายกันระหว่างทวีปไหมมีการเดินสมุทรจริงไหมมีการไปมาหาสู่กันมียุคล่าอาณานิคมเกิดขึ้นจริงไหมครับ ทันทีที่มนุษย์เริ่มเปลี่ยนความเชื่อใหม่มนุษย์เริ่มเชื่อว่าโลกกลม กำแพงแห่งความเชื่อว่าโลกแบนมันก็ถูกทำลายลง เช่นเดียวกัน ในปีหนึ่งแปดเก้าหก ในปีหนึ่งแปดเก้าหก มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาช้านานแล้วตั้งแต่ก่อนปีหนึ่งแปดเก้าหกจริงไหมครับ แต่ สถิติของมนุษย์ที่วิ่งหนึ่งร้อยเมตรแล้วทำได้ต่ำกว่าสิบวินาทีไม่มีเลย ตั้งแต่กีฬาโอลิมปิกเปิดมาเป็นหลายหลายร้อยปีจนถึงหนึ่งแปดเก้าหก ทุกครั้งที่มีการวิ่งแข่งหนึ่งร้อยเมตร คนที่ชนะเลิศก็จะทำได้ สิบจุดสามสอง สิบจุดกว่าๆจนในที่สุด มนุษย์เริ่มมีความเชื่อว่า ใครก็ตามแต่ที่เป็นมนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิ่งหนึ่งร้อยเมตรแล้วได้ต่ำกว่าสิบวินาที จะมีก็เฉพาะสัตว์เท่านั้นคือเสือ ชีตา เท่านั้น แต่ในปีหนึ่งแปดเก้าหกครับ ปีนั้นมีกีฬาโอลิมปิกจัดขึ้น มีมนุษย์ผิวดำคนหนึ่งชื่อคาลูอิส วิ่งได้ร้อยเมตรต่ำกว่าสิบวินาทีคือ เก้าจุดเก้าหก ตั้งแต่หนึ่งแปดเก้าเก้าหกที่คาลูอิสทำได้พอต่อมากีฬาโอลิมปิกถัดมาในปีต่อๆไปคาลูอิสทำได้คาลูอื่นๆก็ทำได้ตามมา ผมผมไม่รู้จำชื่อไม่ได้อะนะฮะ หมายความว่าไงหมายความว่าพอมีมนุษย์ทำได้คนใช่ไหมคาลูอิสทำได้มนุษย์คนอื่นเริ่มทำไมแล้วครับ เริ่มเชื่อว่าเราก็ เขาทำได้ เขาทำได้ และทุกวันนี้การวิ่งหนึ่งร้อยเมตรคนที่ได้ที่หนึ่งไม่เคยมีใครเกินสิบวินาทีเลยจริงไหม จนปัจจุบันคนสุดท้ายคืออะไรครับ โยซินโบ เห็นไหมโยซินโบทำลายสถิติโลกวิ่งหนึ่งร้อยเมตรเพียง เก้าจุดห้าหก วินาที และไอ้ เก้าจุดห้าหก เนี่ยนะฮะ นักวิทยาศาสตร์การกีฬายังมีความเชื่อว่าโยซินโบเนี่ยทำได้ดีกว่านั้นอีกเพราะตอนที่ถ่ายถ่ายถ่ายทอดนะครับเห็นไหมโยซินโบจะเข้าเส้นชัยเนี่ยผ่อนแรงลงเพราะเห็นว่านำเยอะแล้วก็เลยผ่อนแรงลงก็เลยทำให้สถิติได้แค่ เก้าจุดห้าหก เขาเชื่อว่าถ้าโยซินโบไม่ผ่อนแรงจะทำได้ดีกว่านี้อีก เห็นไหมครับสถิติมันถูกทำลาย แต่มันไม่ได้หมายความว่าสถิติถูกทำลายสิ่งที่ผมกำลังเรียนให้ท่านทราบก็คือความเชื่อมันถูกอะไรครับ ทำลาย เมื่อความเชื่อบางประการถูกทำลาย เราก็จะมีความเชื่อใหม่เกิดขึ้นเช่นเหมือนกันถ้าคุณยังมีความเชื่ออยู่ว่าแพ้เป็น ชนะเป็น และมันจมอยู่ใต้จิตสำนึกคุณเนี่ยนะ ซึ่งคุณอย่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ ผมได้ยกตัวอย่างให้คุณดูเรื่องสีเมื่อกี้แล้ว ทั้งทั้งที่คุณจะจำใช่ไหม ตั้งใจก็ยังมีโอกาสผิดเพราะมันมันถูกปลูกฝังจนคุณชินชาจนคุณเคยชินมาช้านานแล้วคุณก็แสดงออกแบบไม่รู้ตัว แล้วคุณรู้ไหม หลักสูตรในการทำลายกำแพงความเชื่อคืออะไร New Life คุณได้ยินไหมครับว่าคนแล้วคนเล่าที่ขึ้นมาบนเวทีมักจะพูดว่าเมื่อเข้า New Life แล้วชีวิตมันเปลี่ยน ก็เพราะว่าหลักสูตรนี้แหละครับคือหลักสูตรทำลายกำแพงความเชื่อเก่าๆหลักสูตรที่ทำลายกำแพงความกลัวของคุณ วันนี้ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงคุณต้องเข้า ไม่มีค่าโฆษณานะครับ จากหัวใจ แล้วก็จากสิ่งที่พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าของตัวแทนที่ประสบคนแล้ว คนเล่าดูพี่สาวที่ขึ้นมา พี่สาวที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง